ดูดูผู้หญิงบ้านนี้นอนค่ะ ฟ้าขา หนูนอนอย่างนี้ไม่ได้นะคะลูก หนูเป็นผู้หญิงค่ะลูก หนูนอนอย่างนี้ประจำเลยแม่เห็นหนูนอนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะลูกขา ค่ะ นะคะ หนูนอนอย่างนี้ไม่ได้นะลูก ฟ้า หนูเป็นผู้หญิงนะคะลูก ได้ยินที่แม่พูดไหมเนี่ย ฮะ หนูเป็น อื้อหือ หุบเลยค่ะ หุบเลยนะคะ หุบก็ได้ อืม หนูเป็นผู้หญิงค่ะลูก หนูนอนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เออ นะคะ ขางแข้งขางขาไม่ได้ลูก อืม แม่อ้อมจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อคืนนี้คือมันมีปัญหาว่า อี คิว เนี่ย คือวิ่งเหมือนแฟนต้าทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปแฟนต้าที่แฟนต้าเนี่ย เออ วิ่ง ชนิดที่ว่าวิ่งชนกรงนะคะ แล้วแม่อ้อมว่าเข้าใจผิด เมื่อคืนนี้แม่อ้อมเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเชอรีนทำ อี คิว นะคะ ปรากฏว่า แม่อ้อมเข้าใจผิด แล้วแม่อ้อมก็ไม่ได้ คือถามเชอรีน เชอรีนก็ตอบแบบ ไม่รู้เรื่องอะ ตอบไม่รู้เรื่องทำให้แม่อ้อมมาเข้าใจผิด พอมาดูคลิปเลยแม่อ้อมถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วเชอรีนไม่ได้ทำอะไรเลย เชอรีนไม่ เชอรีนแค่คือหันมา และอีคิวก็เกิดไม่พอใจอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะ แล้วก็แค่เชอรีนเล่นอยู่ในในบ้านในห้องแค่นี้นะคะ อีคิวไม่พอใจ ไม่พอใจแค่ไม่ชอบ คืออีคิวเนี่ยจะไม่ชอบเชอรีนเลย จะไม่ชอบเลย เพราะว่าเคยว่าเชอรีนแค่หยิบถ้วยอาหารเขาคว่ำถ้วยอาหารเลยค่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ชอบเชอรีน ยกเว้นแม่คนเดียว คนอื่นคือไม่เอาเลย ทีนี้เนี่ยเชอรีนบอกว่าเชอรีนดึงขน เมื่อวานเชอรีนบอกกับแม่อ้อมว่าเชอรีนดึงขน แต่แม่อ้อมดูในคลิปแล้วเชอรีนไม่ได้ทำอะไรอีคิวเลยนะคะ แล้วเชอรีนก็ให้คำตอบแม่อ้อมไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะว่าใครผิด ใครถูก ใครโกหก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบแปดสิบเก้าสี่สิบสิบหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าจะเท้าไม่เป็นไร ยูริ
หนูไปจับมันทำไมล่ะไม่ได้ อีคิวมันไม่ชอบ หนูไปทำอะไรอีคิว หนูทำอะไรอีคิว เอาของเขาใช่ไหม แล้วทำไมอีคิวถึงบีบ บอกว่าอะไรอีคิว อีคิวยังไม่ชอบเลยนะให้ใครมายุ่งกับเขาอ่ะเข้าใจไหม เนี่ยแล้วอะไรหกเนี่ยน้ำเหรอ ทำไมอีคิวบอกก่อน
หนูดึงของให้อีคิว
อ๋อไม่ได้อย่าไปดึงให้เขา อืม ตายแล้ว คิวเป็นอะไรลูกไม่ไปไปคิวไม่เป็นอะไรคิวไม่เป็นลูกคิวไม่เป็นคิวไม่เป็นลูกคิว เดี๋ยวที่คิวช็อกเห็นไหมเนี่ย ไม่ลูกไม่ลูกเดี๋ยวอีคิวเดี๋ยวอีคิวช็อกไม่ได้นะ อีคิวไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะยายจะบอกให้นะ หนูไปดึงอะไรมันอ่ะ ฮะ อีคิวช็อกตายทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรคิวไม่เป็นไรนะนะอยู่กับแม่คิวไม่เป็นไรนะคะ คิวไม่เป็นไรลูกคิวไม่เป็นไรลูกคิวอยู่กับแม่นะ ถ้าดีดแบบนี้ช็อกตายได้เลยนะยายบอก คิวอยู่กับแม่นะลูกคิวอยู่กับแม่นะ อืมคิวอยู่กับแม่นะลูก อยู่กับแม่อยู่กับแม่อยู่กับแม่ คิวอยู่กับแม่คิวอยู่กับแม่นะทำไมหนูโมโหอะไร คิวโกรธอะไรขนาดนี้เลยลูก แสดงว่าอีคิวโกรธมาก ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธอยู่กับยายอยู่กับแม่อยู่กับแม่ไม่โกรธนะไม่โกรธนะอืม ไม่เดินมาตายแน่คิว โอ้โหโอ้โหลูกโอ้ หายปวดยัง หายยัง หายยังคือแม่หายยัง คือหายยังคือบอกแม่สิ คือหายยังคือหายยังคือบอกแม่สิ คือหายยังคือบอกแม่สิคือหายยังอย่าไปยุ่งกับอีคิวอีคิวมันยุ่ง